หมดแล้ว เอาดีไหม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บางลำพูนะคะ วันนี้จะพามาคาเฟ่สวยมากมีดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยไปดูกันนะคะ
Scrub is a girl that can't get no love from me. Sitting in the passenger side of her best friend's ride, try to holler at me.
Baby girl, you stay on my mind, fulfill my fantasy. Tell me
เมนูของที่นี่ก็จะเป็นพวกโรตีชาชักซะส่วนใหญ่นะคะ โรตีชีสโรตีใส่ไมโล โรตีฝอยทอง โรตีนูเทลล่า โรตี
โรตีชุดนี้
ชุดไหนคะ
ชุดนี้ค่ะ
อ๋อ มีการแป๊บนึงนะคะ มาแล้วแก้วใหญ่มาก ว้าว ไม่ใหญ่ว่ะใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ขนาดนี้ราคา 59 บาทนะคะ ใหญ่มาก
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye.
เป็นรูปหัวใจด้วย ราคาเท่าไหร่นะ
80ป่ะราคาไม่เท่ากันค่ะ อันนี้มัน89 มี69ก็มี79ก็มี
Rock-a-bye, baby, don't you cry. No.
Well, Monday where the time cold, I wanna be
ก็เปลี่ยนเป็นรูป
I got the right temperature to shelter you from the storm.
So please have mercy on me. Take it easy on my heart.
Like controller, controller.
อันนี้ชาเค็มมากคือชาไม่หวานแต่นมหวาน
Girl, you're my angel, you're my darling.
มาแล้วเหรอคะน่าทานทั้งนั้นเลย
สรุปใครพูดวะ
มีทั้งหมด5รสชาติ
ไม่ต้องพูดค่ะ
ค่ะจะมีเทล่า มีกี่แบบ
ได้ค่ะ มาชิมได้ชิมได้
อ๋อจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่เป็นน้ำจิ้มนั่นเนาะไปไกลเนอะอันนี้ธรรมดา อันนี้กล้วยหอมนี่เราก็ออกมาถ่ายรูปให้กับญาติๆข้างนอกนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคอระฆังนะคะ เป็นร้านที่ตั้งอยู่บนถนนบางลำพูนะ คนจะเยอะหน่อย ใครจะมาก็โทรมาจองได้เลย INSTAGRAM ก็ได้
Angel, you're my darling angel.
She caught me on the counter. It wasn't me. Saw me banging on the sofa.
'Cause I've been up all night, no sleep. 'Cause I
สิทธิพิเศษที่เราจะได้จากการนั่งโต๊ะใหญ่นะคะ ก็คือการถ่ายรูปมุมกระจกบนเพดานนั่นเองค่ะ
You sure?
ก็มันได้เหรอวะมันจะไปลงที่ไหน มันไปลงที่ไหนมันเนี่ย สามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง โอ้ย โอ้ย
น้ำหนักสวยให้เรา
เพื่อรูปที่สวย แล้วน้องใกล้ไป
Like I'm always dreaming. Who do you love? And are you sure? 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven.
เอาบ้างอ่ะเอาบ้าง
เบียร์จะต้องขึ้นไปอย่างนี้นะคะค่อย
อ๋อได้ค่ะได้ แล้วน้องเป็นอะไร
ไปที่แบบ ทำได้
I've been locked out of heaven.
If I lay here, if I just lay here, would you lie with me?
จะล้มตัว
ทำด้วยกันหนึ่งสองสาม ไม่ได้ดู มันจะได้ไหม เครียด ได้แล้วไม่ได้อะไร ผมไม่เคยได้รูปเลย มัน ดูแนวถ่ายรูปนี้
ไหนดูดิ ไหนดูดิ เบียร์มองบน
น่าจะได้ประมาณ1,000รูปนะวันนี้ ว้าว ข้างหน้าจะเป็น ดอกไม้งี้นะ ถ่ายรูปได้นะคะทุกคน สวยมากเลย
Like a yo-yo.
Jealousy turning saints into the sea, but it's just the price I pay. Destiny is calling me.
Yeah.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
I'm in love with the shape of you.